และเราก็มาถึง ลานปล่อยกระทงแล้วนะจ๊ะน้องมีน
ลอยกระทงเนี่ย
ลอยกระทงตรงไหนเหรอ
ทำมันลอยกระทง
ลอยกระทง ถึงท่าน้ำวัดวันดอนเลยจ้า ไป
มานั่ง
ไป
คุณเดี๋ยวจบนะ
ถึงท่าน้ำแล้ว ถึงท่าน้ำแล้วค่ะ อ่ะน้องมีน
แต่วันนี้มันไม่มีลมเนี่ยปู่
ใส่ไปเถอะ
ไม่ร้อง
ไม่ใส่ก็ได้
เดี๋ยวเอาออกเอามาเอาออกหยิบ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 เอาเออมาเอาตรงนี้
ไหนน้องมีน ลอยกระทงตรงไหนลูก
ลอยกระทงนี้
โน่นกระทงเป็นสายเลย
นี่ไงถังขยะ
เก็บไว้ในเก็บในกระเป๋าก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปทิ้งทีเดียว ไปเลยไปเลย
อี
จุ่มน้ำแล้วก็จุดมันจะติดเลย
ยู
เนี่ยอะไรก็
ไปเลย
ทูบ
ไม่จำนะ
แล้ววันนี้ไม่กลัว
อ้าวแล้วเมื่อวานร้องวันนี้ไม่ร้องแล้วเหรอ น้องมิน หามังปูยิ้มหวาน ไม่กลัววันนะ วันนี้ไม่กลัวใช่ไหม วางชนเทียนข้างในหมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนำเทียนรถใช้
มาย่าเป็นตัวแทนไป
ไปไหมไหม ไม่ไป
มา
ไปไปตัว
ไป
มา
ไม่เอาเดี๋ยวร้อนร้อนอันนี้หล่นใส่มือ
อธิษฐานนะไป
ร้อนไป
ให้ลงไปคนเดียว
คนเดียวก็ได้อธิษฐานตรงนี้นะครับ มา
ไป
เดี๋ยวมดไปคนเดียว
ไปทุกข์ไปโศกอะไรที่ไม่ดีปีที่แล้วไปกับกระทงนี้ ขอให้สิ่งดีๆกลับคืนเข้ามานะ หนักหนาเหลือเกินปีนี้ทั้งไข่ไหลหักทั้ง
รวมด้วย
โดนโกง
แม่รวม
ปีหน้าฟ้าใหม่ขอให้ดีกว่านี้สาธุ
รวม
ไป
ค่อยๆเดิน
มารวมด้วย มารวม ระวันรวมนี่
นู่นใกล้น้ำไหมลูก
อันนั้นมันมันมันสูง
มาวัน
ดับแล้ว จุดเทียนใหม่นะคะพาน้องพาน้องไปพาน้องไปพาน้องลงไป
เทียนดับจุดใหม่ลูก
ไปลงไป ลงไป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  นี่มันใกล้น้ำอ่ะ
ทำไมหนูถึงไม่เดินเอง เดินเองได้ไหม เดินเองได้ไหม ทำไมไม่เดินอ่ะมันไม่ตกหรอกถ้าหนูเดินอ่ะ เอาแล้วมันกินอะไรล่ะลูก กินทางนี้ไงไงวะ
ชันลูกชัน ทางนู้นไป ลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวถือให้ โทรศัพท์มา ระวังลื่น
ไม่ลื่นเพราะว่าข้าเนี่ยรองเท้าแข็งแรง
เออเก่งเกิน
มดวัน
ดีๆลูกเออม้วนระวังเบาๆลูกเบาๆอย่าสะบัดมือย่าสิ
ดูของน้องไปไกลแล้วน่ะอ่ะ
นู่นนู่นของน้อง ยิ้มเลยไหมไหม
ไปลูกไป
พ่อแหละลูกไม่ซื้อเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวนี่มองมองนี่เลย
ไม่ไปไหน